ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกจาก Yimwhan Hostel นะครับทุกคน นี่นะครับบรรยากาศข้างล่าง สวยงามมากคาเฟ่ก็มีข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแถววัดพญาติการามนะครับทุกคนไปกินแกงใต้กันดีไหม นี่ฮะบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาตลอดเลยทุกคน เป็นเหมือนโลกส่วนตัวสวยงามนะครับ อยู่ไม่ไกลจากวัด ใหญ่ชัยมงคลครับทุกคน นี่ฮะ ข้างนอกก็ไปขวาไปเซ็นทรัลไปโลตัสได้ทุกคน เลิศมากๆมีชั้นลอยด้วยนะครับห้องเลิศมากนอนสบาย นี่ไงป้าอุ ร้านแกงปักใต้ นี่เราก็นึกว่าปิดดับขับรถเลยไปนู้น เลยไปนู้นก็หาร้านไม่เจอ มารถเพื่อนมารับ นี่ฮะทุกคน ทุกคนจาก Yimwhan Hostel เรามาที่นี่แล้วจ้านี่ฮะ แกงใต้นะฮะทุกคนทำเลทองสี่แยกวัดพญาติการามทุกคนที่ตลาดไงตรงไปก็จะเป็น ข้ามสะพานนเรศวรปรีดีอ่ะประจำปรีดีไปในเมืองได้ตลาดเจ้าพรหมประมาณนั้นตลาดพ่อพรหม นี่ฮะ ร้านป้าอูคั่วแกงปักใต้นะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมประตูวัดพญาติการามวัดพญา ติการามทุกคนนะฮะ วัดเก่าแก่นะฮะ นี่ฮะ เดินตรงไปก็พอสมควรนะเมื่อวานเกือบ2 กิโลนะเดินตรงไปวัดใหญ่แล้วก็ถึงกว่าจะถึง Yimwhan Hostel นะคะ นี่ฮะทุกคนใครมาอยุธยาต้องมากินเจ้านี้นะฮะสี่แยกนะฮะ ตลาดวัดญาติวัดพระญาตินะฮะพระญาติก็ญาติยาติการามทุกคนถ้าเกิดเราตรงไปก็จะเจอวัดสามปลื้มใช่ไหมเลี้ยวขวาไปวัดสามปลื้มก่อนแล้วถึงจะสะพานข้ามไปตลาดพ่อพรหมแล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อนก็จะเป็นสถานีรถไฟอยุธยา ทุกคน รสมากน่าทานมากแกงใต้นะฮะอันนี้เป็นกระดูกหมูซี่โครงนะฮะ แบบสไตล์แกงใต้อันนี้เป็นคั่วกลิ้งปลาตะเพียนซึ่งมีที่เดียวของโลกไหมเราไม่เคยพบเคยเห็นนะฮะ ปกติจะเป็นคั่วกลิ้งไก่หมูเนื้อแต่นี้เป็นปลาตะเพียนเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน นะฮะ ทุกคนอย่าลืมนะมาอยุธยาต้องมานี่นะฮะข้าวแกงปักษ์ใต้ป้าอุป้าอุทุกคนจริง ๆ ก็ไม่ไกลจากวัดใหญ่นะวัดใหญ่ตรงไปนี้ฮะตรงไปเลย แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่เข้ากรุงเทพนะแต่ถ้าตรงมานี้ก็ไปวัดพญาติการามแล้วก็เนี่ยฮะทุกคน เดี๋ยวเป็นคลิปสั้นๆก่อนเนาะทุกคนน่าทานมากนี่ ปลาตะเพียนทุกคนเจ้าแรกของโลกจริง ๆ แต่ถ้าเกิดเราตรงไปเรื่อยๆเลยวัดใหญ่ใช่ไหมก็จะเป็น Yimwhan hostel and Cafe คาเฟ่น่ารักมากทุกคน ตรงนั้นก็ไปทางเซ็นทรัลได้อีกเห็นไหมทะลุถึงกันหมดเลย โอเคเนาะเดี๋ยวขอทานก่อนทุกคนจ้ะ